Chippo หนึ่งเก้าสาม ตอนโคบาลยอดนักสืบ Ep สี่ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
แบงค์พันที่วางอยู่บนโซฟาหายไปไหน จะรู้กับเธอไหม แม่จำผิดหรือเปล่าแม่ยิ่งขี้ลืมอยู่จำไม่ผิดวางไว้บนโซฟาแน่ๆแบงค์พันเลยนะไม่ใช่ห้าบาทแล้วใครจะเอาไปล่ะในบ้านก็มีแค่สามคนนั่นไงเห็นไหมเห็นอะไรอะจ๋าก็ในบ้านมีแค่สามคนเพราะงั้นก็คนในบ้านนี่แหละที่เอาไป อย่าบอกนะว่าแม่คิดว่าพวกเราเป็นคนเอาไปเออแม่คิดโอ้ยตายแล้วผมบอกเลยว่าผมไม่เคยขโมยตังค์ต้องเป็นพ่อแน่ๆอ้าวไอ้เป็ดสารภาพกับแม่เลยพ่อโทษหนักจะได้กลายเป็นเบา ไม่ใช่แล้วเขาเป็นผู้บริสุทธิ์คนกระทำความผิดจะสีหน้าสดใสแบบนี้เหรออย่างนี้เขาเรียกว่าสีหน้าสดใสเหรอสดใสดิสรุปจะไม่มีใครยอมรับสารภาพง่ายๆใช่ไหมจะให้สารภาพอะไรก็คนไม่ได้เอาไปโอเคถ้าเป็นงี้ต้องโทรตามนักสืบ แค่ตังหายนี่โทรตามนักสืบเลยเหรอหนักแล้วแม่ฮัลโหล เฮ้ยมาเร็วจัง
หวัดดีพี่กล้าม
อ้าวลุงปกโป๊กมาไหม
มาชวนพี่จ๋าไปซื้อของ
เออรอแป๊บหนึ่งจ่าโทรศัพท์อยู่สำนักงานนักสืบใช่ไหมคะมานี่ด่วนเลยครับผมมีอะไรให้รับใช้ครับเงินหายในบ้านมาสืบให้หน่อย
มีอะไรกันอะ
ตังหายเลยเรียกนักสืบมีคนตายไหมครับไม่มีค่ะ
อาการหนักแล้วพี่จ๋า
โอ้ยเสียใจด้วยครับถ้าไม่มีการฆาตกรรมเกิดขึ้นผมไม่ไปเขาว่าไงเธอมันบอกว่าถ้าไม่มีการฆาตกรรมเกิดขึ้นมันไม่มาเออก็สมควรแล้วล่ะงั้นรอแป๊บนะคะ
พี่โกรน I love you.
แม่ทำอะไรฮัลโหลมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นในบ้านแล้วค่ะ เอางี้เลยนะโถลุงปกโป๊กตายท่าน่าเกลียดซะด้วย สวัสดีครับถึงตัวจะเป็นเด็กแต่ชอบถ่ายตังผู้ใหญ่โคบาลยอดนักสืบ ในที่สุดก็มาจนได้นะงั้นก่อนอื่นเลยขอผมตรวจสอบศพก่อนนะครับเพื่อที่จะได้ตามหาตัวฆาตกรช้าก่อนเรื่องศพช่างมันเถอะฮะทำไมเหรอไม่ได้ให้มาตามหาฆาตกรอ้าวแล้วให้ผมมาทำไมให้มาตามหาตังตังหาย แล้วศพที่อยู่ตรงนี้ก็ปล่อยมันไปอ้าวงงเลยกูแต่ผมสืบเฉพาะที่ที่มีฆาตกรรมนะก็นี่ไงมีการฆาตกรรมเพราะงั้นสืบซะว่าใครขโมยตังไป ต่อไปกูต้องเลือกลูกค้าหน่อยแล้ว นี่มันอะไรกันวะเนี่ยก็เหมือนเดิมครับขอยืมโต๊ะสอบสวนผู้ต้องหาเรื่องนั้นนะกูทำใจไว้แล้วแต่ศพนี่ดิก็โปโป๊ไงไม่น่าเชื่อว่าคนอย่างมันจะตายได้นี่ก็คือจะมาสืบหาตัวฆาตกรใช่ไหมเปล่าครับมาสืบหาว่าใครขโมยตังค์ แล้วศพเนี่ยเอามาตั้งเฉยๆกลัวศพหายโอ้โหไอ้โคบานร้านอาหารกูจะกลายเป็นโรงเก็บศพอยู่แล้วขนาดศพที่ไม่เกี่ยวกับคดีมันก็ยังเอามาตั้งเร้าใจดีแล้วคราวเนี้ยกูต้องอยู่นี่ด้วยไหมเนี่ย
ก็เหมือนเดิมคุณก็ต้องเป็นพยานในการสืบสวน
เอ้ยเมื่อไรจะเป็นคดีฆาตกรรมของไอ้โคบานมั่งวะกูจะปิดร้านจัดงานเลี้ยงเพื่อมึงโดยเฉพาะเลย
คงยากอะครับคนอย่างผมไม่มีศัตรู
นี่มันไม่รู้ใช่ไหมเนี่ยแค่ อี พี สี่ มันก็สร้างศัตรูไปสิบกว่าคนแล้ว
เอาละครับหุบปากได้แล้วผมจะเริ่มการสืบสวน
จ๋าก็เป็นผู้ต้องสงสัยเหรอเออดิเงินกูแท้ๆเงินกูหายยังต้องมาเป็นผู้ต้องสงสัยอีก
มันก็ไม่แน่หรอกครับคุณอาจจะขโมยเงินตัวเองก็ได้
มึงใช้อะไรคิดขโมยเงินตัวเองเพื่ออะไร
ก็ขโมยเงินตัวเองเพื่อไปซื้อของที่อยากได้ไงโดยที่ไม่ให้ตัวเองรู้เพราะถ้าตัวเองรู้ก็จะด่าตัวเอง
เออเอากับมัน
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอผมเริ่มคำถามแรกเลย
เหลามาเลย
ผลไม้อะไรข้างนอกอันตรายข้างในอร่อย
ทุเรียน
ถูก ผลไม้อะไรข้างนอกหยิกหยีข้างในหวาน
เงาะ
ผลไม้อะไรข้างนอกสีเขียวข้างในสีแดง
แตงโม
ผลไม้อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงหยุดก่อนนี่มันคำถามอะไรเนี่ย
ข้าง ก็เป็นคำถามเกี่ยวกับประเภทผลไม้ไง
เฮ้ยแล้วมันเกี่ยวข้องกับคดีตรงไหนวะเราชินแล้วจ๋าเธอยังไม่เคยเจอแล้วมันจะทำให้รู้ได้ไงว่าใครขโมยตังค์
เอ้าคุณก็ถามแปลก
มึงสิแปลก
ๆคุณว่าเงาะทุเรียนกับแตงโมเนี่ยทำไงถึงจะได้มา
ก็ซื้อดิ
แล้วใช้อะไรซื้อ
ใช้เงินไง
แล้วเวลาซื้อใช้เงินใครซื้อ
เงินฉันนี่แหละ
เห็นถึงความเกี่ยวข้องหรือยังครับ
ก็จริงของมันนะบอกเลยกูชินแล้วงั้นถามต่อเลยค่ะ
ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือโปรดรับรู้ไว้เสมอว่าทุกคำถามล้วนเกี่ยวข้องกับคดี
เออจะพยายามเชื่อกันละกัน
ทีนี้มาถามเข้าเรื่องเลยดีกว่า
เออค่อยดูเป็นการเป็นงานหน่อย
ในความคิดของคุณน่ะคุณสงสัยใคร
ลูกกับผัว
เพราะอะไรครับ
เพราะทั้งสองคนนี้อยู่ในบ้านเดียวกัน
ไหนว่าบ้านคุณมีสามคน
ก็รวมกูด้วยไง
ทำไมคุณถึงไม่สงสัยตัวเอง
ก็นี่มันเงินฉันเงินฉันหายแล้วฉันจะสงสัยตัวเองทำไม
มันจะเป็นไปได้ไหมว่าคุณลืมวางไว้ที่อื่นไม่ใช่บนโซฟา
ฉันจำได้แม่นยำเลยว่าบนโซฟาพอลุกไปฉี่กลับมาตังก็หายแล้ว
แล้วทำไมคุณถึงคิดว่าเป็นสองคนนั้น
ก็ตอนที่ไปฉี่กลับมาก็เห็นสองคนนั้นยืนยิ้มอยู่
เออเป็นข้อมูลที่น่าสนใจ
ไอ้กล้ามงานเข้า
อ่ะเดี๋ยวเชิญคุณไปพักก่อนขอเชิญคุณเป็ดมาแล้วครับ กับเด็กเนี่ยสืบสวนง่ายแค่เราแอบใช้จิตวิทยาในการถามเดี๋ยวก็ตอบแล้วจะใช้จิตวิทยาอะไรเหรอ เธอรู้ได้ไงโอ้โหก็คิดสะดังขนาดนี้
ใช่แล้วไอ้โคบานมึงคิดดังมาก
เออไม่เป็นไรงั้นมาเริ่มคำถามแรกกันเลยถ้าเธอมีตังหนึ่งพันเธอจะเอาไปทำอะไรเออเอาไปทำอะไรดีนะซื้อของเล่นเหรอ จะได้กี่ชิ้นวะหรือจะซื้อหนมคงจะซื้อทั้งของเล่นแล้วก็หนมครับชัดเจนเลยเด็กคนนี้ไม่ได้ขโมยทำไมคิดงั้นนะครับ เธอรู้ได้ไงว่าฉันกำลังคิดอะไรโอ้โหก็คิดสะดังขนาดนี้
กูว่านะโคบานมึงไม่ต้องคิดในใจหรอกแค่คิดก็ดังขนาดนี้มึงพูดออกมาเลยดีกว่า
เออก็ได้เดี๋ยวจะบอกให้ถ้าคนขโมยตังค์จริงๆน่ะเขาจะเริ่มคิดตั้งแต่ตอนได้ตังค์แล้วว่าจะไปซื้ออะไรจะเอาไปทำอะไรหรือจะเก็บแต่เธอมานั่งนึกไงว่าถ้าได้ตังค์แล้วจะไปทำอะไรมันแสดงให้เห็นว่าเพราะตังค์มันไม่ได้มาถึงมือเธอเธอก็เลยเพิ่งเริ่มคิด
เฮ้ยโคบานมึงไม่ธรรมดาว่ะ
ลุงทำให้ผมทึ่งชมอีกแล้วชมอีกแล้วจะถามอะไรอีกหรือเปล่าครับตอนนี้เธอเป็นผู้บริสุทธิ์แต่อย่าเพิ่งไปบอกพ่อกับแม่นะทำไมอะครับไม่งั้นมันจะเสียรูปคดีโอเคครับรับทราบอ่ะเด็กชายเป็ดไปพักได้คนต่อไปขอเชิญคุณกล้าม
ทำไมต้องหันตูดได้โป๊กๆมาทางนี้วะกูเปลี่ยนที่นั่งกับมึงได้ไหม
ไม่ได้ครับนี่ที่นั่งประจำของผม
เป็นที่นั่งประจำของมึงตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยอีเนี่ยเอามืออุดตูดมันไว้ มึงทำเพื่ออะไรกล้ามกลัวมันตดโอ้มึงนี่
คุณกล้ามผมจะขอทำการสืบสวนคุณเลยนะ
มีอะไรถามมาเลย
ถ้าคุณมีตังค์หนึ่งพันคุณจะเอาไปทำอะไร
ซื้อเบียร์ดิถามได้
ฮะตอบได้ทันทีเลยบุคคลต้องสงสัย
เดี๋ยวให้โคบานใจเย็นกรณีนี้ใช้ไก่กล้าไม่ได้เว้ย
ทำไมอ่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรมันก็คิดออกอยู่อย่างเดียวแหละว่าเบียร์
จริงดิ
อ่ะไม่เชื่อคอยดูนะกล้ามมึงจะเสียใจที่สุดเมื่อเบียร์หมด และมึงจะโกรธถ้าเบียร์หาย อะไรทำให้มึงดีใจเบียร์เต็มตู้เย็นเพื่อนที่มึงเลือกคบก็คือเพื่อนที่ชวนกินเบียร์ถ้าพรุ่งนี้โลกแตกสิ่งที่มึงจะทำเป็นสิ่งสุดท้ายกินเบียร์ เห็นไหม
กูเชื่อแหละงั้นตั้งคำถามใหม่คุณกล้ามก่อนที่จะเจอคุณจ๋าคุณทำอะไรอยู่
นั่นดิมึงทำอะไรอยู่
เฮ้ยคุณจ๋ามาทำไม
ก็อยากรู้อ่ะ
เริ่มวุ่นวายแล้ว
นี่ตัวเองคิดว่าเขาเอาไปจริงๆเหรอใช่ฉันคิดอย่างนั้นเออก่อนหน้านั้นก็นั่งดูทีวีด้วยกันไงสามคนมีเธอมีเป็ดแล้วก็ฉัน
เออครับครับแล้วไงต่อ
แล้วเธอก็บอกว่าจะไปฉี่
แล้วไงต่อครับ
ผมกับเป็ดก็เลยลุกออกมาพร้อมกันเพราะว่าก็จะไปฉี่เหมือนกันแล้วทันใดนั้นจ๋าออกมาก็มาบอกว่าพวกเราขโมยเงินเลย
อยู่ด้วยกันตอนดูทีวีเหรอ
แหม่นแล้ว
แล้วในห้องดูทีวีเนี่ยมีอะไรมั่งครับ
มีทีวีแล้วก็โซฟาตัวหนึ่งเอ๊ะโซฟาหน้าทีวี ไม่ใช่โซฟาหน้าบ้านแต่เป็นโซฟาในห้องดูทีวีทำไงดีวะโทษไอ้กล้ามไว้ซะเยอะเลยแล้วดูเหมือนว่าไอ้โคบามันจะเริ่มรู้แล้วด้วยเอาล่ะฉันต้องทำในสิ่งที่สมควรทำ จ๋าทำไมอ่ะไม่อยากรู้แล้วว่าตังหายไปไหนกลับบ้านกันดีกว่า เฮ้ยอย่าเพิ่งกลับททำไม เรามาจัดงานเลี้ยงฉลองกันก่อน
ในช่องนี้เนี่ยเพื่อนๆชอบซีรีส์เรื่องเกี่ยวกับอะไรมากที่สุดครับ ช่วยคอมเมนต์บอกทีนะ หลับฝันดีทุกคน